เขาไปไหนไม่รอดหรอกนะคะ คนที่เข้ามาเจอคลิปนี้อยากจะบอกเลยว่าเขาคนนั้นของคุณน่ะ ไปไม่รอดหรอก ไปไหนไม่ได้หรอกค่ะ ไพ่ขึ้นว่าเขาพยายามที่จะตัดใจ พยายามที่จะปิดใจจากคุณ แต่ดูแล้วคุณสองคนนะคะมันเป็นความรักที่มัน ไม่ใช่รักฉาบฉวยอะค่ะ มันเป็นรักที่มันลึก มันเป็นความรักความผูกพัน คุณสองคนอาจจะเคยรู้จักกันมานาน แล้วก็คบกันมานานแล้วเนาะ เราอาจจะมีความผูกพันกันลึกๆอะค่ะ ถึงเขาพยายามปิดใจ ตัดใจจากคุณ แต่มองว่า คุณสองคนน่ะไม่สามารถจะ หนีกันไปพ้นน่ะจะหนียังไงก็หนีไม่พ้นนะคะพยายามจะลังเลสับสน พยายามจะหาทางหันหลังให้คุณ แต่ดูแล้วมันไปไม่รอดอะค่ะ อยากจะดีใจหรืออยากจะเสียใจแทนคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะ มองว่า เขาจะมีการติดต่อกลับมา มันเป็นไพ่ The Tower ค่ะ ไพ่เป็น The Tower Death แล้วก็ The Chariot มันจะมีการติดต่อการสื่อสาร มันอาจจะเป็นวันที่คุณไม่ได้คิดว่าเขาจะกลับมาแล้ว คุณอาจจะทำใจไปแล้วอะค่ะว่าถ้าเกิดเขาเยอะ เขาคิดมาก คุณก็ไม่ตาม คุณก็ปล่อย แต่วันใดที่คุณปล่อยที่คุณไม่คาดหวังอะค่ะ ไพ่มันจะขึ้นเป็น The Tower นะคะ มันจะมีการติดต่อกลับมานะ คนที่เข้ามาเจอคลิปนี้สถานการณ์ของคุณเป็นประมาณนี้หรือเปล่า ถ้าเกิดเป็นประมาณนี้เขาหนีคุณอยู่ เขาพยายามหักห้ามใจอยู่นะคะ ตอนนี้ก็อยากแนะนำให้คุณปล่อยเขาไปค่ะ แล้ววันไหนที่เรา หันกลับมารักตัวเองเนาะ แล้วก็ไม่ได้สนใจเขาไม่ได้ตามเขาอะค่ะ เดี๋ยวเขาก็กลับมาเองนะคะ คนที่เจอคลิปนี้ประมาณนี้นะคะ